มันปาระเบิดใส่พี่แต่อีกคนหนึ่งโดน damage
เหี้ยอะไรอ่ะ
กูว่าไอ้เหี้ย กูเจอคนไม่ตั้งใจเล่นนะแม่ง
โอ้ยโห
เอามันที อุ้ย
ไอ้เหี้ย
หัวตัวสุดท้าย มาแล้ว
ไปมี โดดเลย
เฮ้ยอยู่ตรงนี้
ฮอริซอนก็แตกฮอริซอนก็แตก กูจะตายแล้ว สวยฮอริซอนตาย
เยลโล่ what the sky
มันชุบ ตรงไหนวะ
นี่หลังหินเนี่ย100
20
เนี่ยอยู่เนี่ย
ตายจะตายแล้ว
ดาว หลัง
หายยัด จบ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 
อยู่ไหน
สวย มาแล้ว สวย
การเอก
มาแล้ว
อย่าตีข้างนอก
โอ้ยกูตาย ออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้วออกไม่ได้แล้ว สวย ตัวท้าย ข้างหลังด้วย1v3 1v3 หนึ่งนัด อู้เกิน
ดาวัด
เปิดหายเหี้ยอะไรสัตว์
สวย เทปเกาะเทปเกาะ เทปเกาะได้ อาทิตย์ What the fuck เกิน
ไอ้หุ่นเจ็บหุ่นสีขาวอะตรงนั้นอะ
อะไร เอ้ยคลิปต่อจะดาว เอ้ยตีใหม่มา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 ตีใหม่
อีกตีมา
ตอนนั้นจะไป70ตัวหนึ่ง
แอดก็แตก แอดก็แตกข้างหน้า
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
มอง70 70
เฮ้ยโดนหลัง
แค่นี้ แค่นี้ หวา
ก่อแตกผัดไฟเดอร์
โอ้ยังมองไม่เห็นเลย
ออกมาข้างนอก
บนหัว
อุ้ยเฮียทำไปโดนทุกเม็ดเลย อุ้ย
80เฮ้ยหลังมา
เฮีย เฮ้ยเอาได้เนี่ย กิน
กอแตกกอเอ้ยไม่แตกว่ะเจ็บเจ็บเจ็บซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บมากปั๊มแบตก่อนแบตก่อน
จะดาวจะดาว ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวเอาพี่ นี่หลังนี่พี่หลังนี่โดดไปข้างกำแพงเจอเลย
I wanna Tokyo เอ้า
เอ้า ระวั งระวัง
I wonder if you know
เดี๋ยวผมพาเขา ขึ้นมาระวัง
how they live in Tokyo พาเพื่อนขึ้นมา
ทำไมพี่ต้องเล่นดู
โอ้ย120ออกเทน ดูขวาหน่อยดูขวาหน่อยเดี๋ยวพี่ดูซ้ายดูขวาหน่อยดูขวาไว้ดูขวาไว้
ซ้ายขวาต้องบอกให้ ดูอยู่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 ทีวีดูอยู่ทีวี
ไอ้เหี้ยซ้ายมา Do you see me อ้าวโดนยิงสัตว์แดกไม่ได้อ้าวเรียบร้อย
ตายตายเอ้าเหลือมัน
ตีท้ายตีท้ายข้างหน้าข้างหน้าดู
หนึ่ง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  ดาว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 
หนึ่ง ไหน
อุ้ยปักปัก เอ้า
I wonder if you know ออกเทนคอแตก เฮ้ยขึ้นมาแล้ว เฮ้ย
ตัวเดียววะ
มังกรอขาวแตก หน้าพี่หน้าพี่ นะ
เมื่อกี้อยู่ตรงหน้าต่าง
อยู่นู่นเสียเห็นปะ66
โดดไปตัวนึง โดดลงตัวนึง
สองตัว
ไปรวมบ้านด้านะ ด้าระวังข้างๆข้างๆระวัง
ดาวสองดาวสอง
มาหน่อยดิลงฝั่งไหน
ซ้ำตายสอง ในบ้านมีเซียตัวเดียวอยู่ในบ้าน
ฮะ
อ๋อได้ปะ
เปลี่ยนเกาะตีล้ำ
ปัดฮาวบอล
ปะทาวอลเคอรี่ตัวอะไรอีก
ไอ ตัวแบบไหนมั้ง
เฮ้ยผ่านขึ้นมาพี่ไฮ
อุ้ย มันเข้ามาตอนไหน
เห็นยัง
ขอแตกสองขอแตกสอง ขวาขวาขวาหลังหลังหลังผ่านขอแตก
ก็แตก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 
เล่นหลังโล่หน่อย สวยเหลือบาทเท้าตัวเดียวบาทเท้าตัวเดียวค่อยๆเล่น
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊ม
ปั๊มปั๊มปั๊มบาทเท้าตัวเดียว
ก็แตกก็แตกนะ จะตายจะตายจะตาย
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย สวยสวยชุบชุบต่อทอง
เดินมานะมานะ
ฝั่งไหนฝั่งหน้า
หลังสแกนให้
ยิงได้ปะฟรีละพลาดพลาดพลาด โอ้ยเฮียมันไปไวจังวะ
ไหนอะ
ขวาขวาขวา ขวาข้างหน้านะ นี่ไงนี่ไง
ยิงได้ปะก่อแตกบังกะล็อกก่อแตก
คุณเราเลือดหนึ่ง
เขาเลือดดาวดาวบังกะล็อกดาว
ดาว
ทำสวยสวย
เดี๋ยวสแกนหลังให้
บนยอดลง ก็แตกก็แตกก็แตก น็อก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 
สวย สวยสวยนี่มันมีคนจะไปชุบปะ
นี่ปั๊มอยู่นี่
เสีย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  ระวังซ้ายยิง
หลังยิงหลัง ซ้ายสามขวาสองป่ะ เฮ้ยยิงดิ
พี่ปั๊มอยู่แป๊บนึง
ยิงไม่ได้แล้ว
พี่ต้องปั๊มพี่ต้องปั๊มแป๊บนึง
มันยัด
ยัดเด็
เอาว่ะ
อยู่ตรงนี้มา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 ตามมา
เล่นหลังนี่เล่นหลังนี่เล่นหลังนี่ วะ
นี่ตรงนี้ เฮ้ยติดได้ปะ
ก่อแตกก่อแตก
โดนไฟโดนไฟโดนไฟฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผ่านโลมากผ่านโลมาก
ขาดดาว
ก็โลวก็โล
วอน็อก
ก็แตกวก็แตก
อะไรก่อแตก สวย
Don't test my patience. Look a jump and sound, I go try make statement.